ไปต่อกันที่สายของคุณมานะนะคะ อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะคุณมานะคะ
สวัสดีครับอาจารย์ถนอมและคุณอี้ครับผม
ค่ะคุณมานะเรื่องของการหักภาษีใช่ไหม
ครับครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ อยู่ในส่วนของตำรวจก็สอบถามท่านบอกว่าท่านส่งเรื่องไปปปชครับ
อ๋อเดี๋ยว
เป็นเรื่องเก่าใช่ไหมเป็นเรื่องเก่า
พี่มานะพี่มานะ พี่มานะครับโอเคเดี๋ยวถามนะเพราะ
ครับผม
<laughs> มีคนดูรายการเนี่ยก็เป็นห่วงพี่อยู่แหละไอ้ที่พี่ไปเสียภาษีและถูกเจ้าหน้าที่ สรรพากรอำเภอโนนไทยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ <laughs> จำได้แล้วที่ถูกหลอกไปหลายรอบนะคะ
นะครับไม่เอาเข้าบัญชีขอ
ครับครับ
งกรมอ่ะไปเข้ากระเป๋าส่วนตัวน่ะพี่เสียไปเท่าไหร่นะกี่หมื่นนะ6-7
อืม
หมื่นใช่ไหม
ครับครับผม
80,000
แล้วก็สรุปแล้วมีผู้เสียหายกี่คนนะที่ไปแจ้งความกัน
เทียบความถามร้อยเวรประมาณ60กว่ารายครับผม
โอ้
โอ้โห
ยมันแสดงว่ามันเล่นมานานมาก
60กว่าครับ
ใช่ใช่แล้วก็แบบว่าย่ามใจมาก
ต่อเนื่องเลยใช่ไหมหลายปีหลายปีภาษีถ้างั้นใช่ไหมพี่พอเรื่องความมันแดงขึ้นมาปั๊บนี่ทุกคนเอ้าฉันก็เป็นเหยื่อ คุณนี้นี่ใช่ไหม
ครับครับผม
เจ้าทุกข์ออกมาเพียบเลย60
ครับ
ก็ไปแจ้งความไป 60กว่ารายเป็นเงินสักกี่ล้านนะพี่พอรู้ไหม
กว่าราย
ประมาณ7 ล้านกว่าครับ
7 ล้านกว่าแล้ว
อืม
ครับครับผม
เจ้าหน้าที่คนนั้นเข้าคุกไปหรือยัง
ตอนนี้คงจะยังครับเพราะว่า ผมสอบถามไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านบอกว่ากำลังส่งเรื่องเข้าปปช รอปปชชี้มูลครับแล้วก็จะดำเนินการต่อครับผม
เรื่องการทุจริตในหน้าที่นะคะ อืม
ส่วน
ของปปช
ครับขออนุญาตครับส่วน พวกผมผู้เสียหายตอนนี้กำลัง หาทนายอาสาครับทางท่านนายอำเภอท่านได้ทำหนังสือถึงสภาทนายความของนครราชสีมาครับตอนนี้
ค่ะ
เพื่อ
พวกผมก็ได้ไปพบทางทนายแล้วก็ทางทนายได้ขอสำนวนที่ทางผู้เสียหายไปให้ปากคำกับทางตำรวจตอนนี้ทางท่านทนายกำลังรวบรวม
ครับ
คำให้การอยู่ครับแล้วก็จะแจ้งมาแล้วก็จะทำหนังสืออนุมัติถึงสภา ทนายความ
อือฮึ
เพื่อทำเรื่องต่อครับผม
60กี่รายนะพี่
คือผมไม่แน่ใจผมสอบถามทางร้อยเวรเพราะว่าร้อยเวรจะมีประมาณมี3ท่านครับทีนี้เวลาผู้ไปแจ้งความก็จะ ไปต่างวันกันก็ในส่วนของร้อยเวรของผมมี20ครับส่วน
ก็รวม
ค่ะ
อีกท่านอื่นๆก็ประมาณ
แล้วประมาณ7 ล้าน7 ล้านบาท 60กว่าราย
20 ครับ
ใช่ไหม
รวมๆประมาณเกือบ70แล้วครับผม
แล้วเราไป ใช้สภาทนายความช่วยเนี่ยช่วยยังไงช่วยยังไง
คือช่วย ตอนนี้ท่านทางสภาทนายความท่าน ก็กำลังรวบรวมอยู่ครับคือช่วยให้ฟ้องเรียกค่าเสียหายคืนครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจระหว่างว่าทางตำรวจกับทางธนาคารนี่ ทางทนายท่านจะ ทำงานประสานกันไหมหรือว่าต่างคนต่างทำก็ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมถามพี่นิดหนึ่งว่าภาษีนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเสียเราก็ไปเสียแล้วกับเจ้าหน้าที่ภาษีบนที่สำนักงานสรรพากรอำเภอถูกไหมครับพี่
ครับครับผมครับ
เราเสียแล้ว พอเราเสียแล้วปรากฏว่าไอ้เจ้าหน้าที่นั้นน่ะ
เจ้าหน้าที่ยักยอกไปเอง
โกงเงินเอาไปไม่เอาเข้าไประบบภาษีเราจะรู้ได้ไหมว่าเรา
ครับถูกต้องครับ
ผมว่ากรณีนี้เนี่ยชาวบ้านไม่น่าจะเป็นผู้เสียหาย
เรา
อันนี้ถ้ามองในมิติว่า
กรมสรรพากร
เราไปเสียกับเจ้าหน้าที่
ครับ
แล้วคุณก็เอาเงินไปไหนก็เรื่องของคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเราเราก็กลับบ้านไปเราเสียแล้ว
อืม
ครับผมใช่ถูกต้องครับ
แต่นี้ทำเหมือนกับว่าตอนนี้ทำเหมือนกับว่าชาวบ้านยังไม่ได้จ่ายภาษีใช่ป่ะ
อืม
ใช่ครับ ครับ
แล้วจะต้องกลับมาเสียภาษีอีกถูกไหมครับพี่เนี่ยถึงต้องมีทนายความไปช่วยทำคดีนี้ถูกไหม
ครับครับ ครับครับครับผม
งงนะเนี่ย
อืมจริงๆแล้วคนที่
แล้วก็ได้ขออนุญาตครับแล้วก็ได้ไป
ค่ะ
ปรึกษาทางศูนย์ดำรงธรรมนครราชสีมา
ครับ
เพื่อที่จะ ให้ท่านช่วยชะลอการเสียภาษีแล้วก็ ชะลอการเสียค่าปรับเลยครับ
ก็แสดงว่าสรรพากรยังเรียกเก็บภาษีเราอยู่ถูกไหมพี่
อืม
คือตามหน้าที่เราต้องไปเสียครับเพราะว่าในส่วนที่เรายังค้างอยู่เราต้องไปเสียครับ
เอาที่ค้างไม่เป็นไร แต่ที่เสียไปแล้วก็ถือว่าจบไหมและที่เหลือมันต้อง
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าถ้าส่วนตัวผมนะถ้าผมจะโต้แย้งผมว่าคนที่เสียหายในกรณีดังกล่าวนี้คือกรมสรรพากรไม่ใช่ชาวบ้าน ส่วนชาวบ้านยังเสียภาษียังไม่ครบจบจำนวนโอเคก็ต้องเสียเพิ่ม
ครับ
ใครยังไม่เสียก็ต้องเสียใครเสียไม่ครบก็ต้องเสียเพิ่ม
โอเค ครับครับครับ
อืม
ใครเสียมาแล้วครบแล้วหรือสมมุติว่าเสียเกินไปด้วยนะ
จะเกินอีก ก็ต้องได้คืน
ก็ต้องคืนให้เขาไปอีกแล้วกรมสรรพากรต้องไล่บี้กับคนของคนเองอ่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะต้องไปฟ้อง
แล้วทำไมต้องโยนให้เป็นภาระของชาวบ้านกลายมาเป็นชาวบ้านมาต้องฟ้องอันนี้เขาจะผมว่าจะฟ้องกรมนะใช่ไหมชาวบ้านรู้สึกทั้งนั้นอ่ะ
ก็เคยปรึกษาทนาย ก็บอกว่า เราจะไปฟ้องกรมว่ามันก็ว่าฟ้องเขาไม่ได้เพราะว่าเราเป็นผู้เสียภาษี
อ่า
ผมก็มันเข้าใจเหมือนกันเหมือน มันจะ ผมเคยดูกรณีของที่ ไม่รู้จะเอ่ยได้ไหมเรื่องของตำรวจชนคุณหมอนะครับ ครับ
ได
ที่เขาฟ้องก้รมตำรวจด้วยนะครับขออนุญาตครับ
หมอกระต่ายหมอกระต่ายใช่ไหม เชิญครับพี่
มัน
เชิญครับพี่
ครับผม
เอาอย่างนี้ได้ไหมถ้างั้นนะ
ก็ให้ทางทนายสภาทนายความท่านช่วยว่าจะช่วยเหลือในรูปแบบไหนครับ ครับผม
คือตอนนี้สรรพากรนนไทยยังแจ้งให้เราต้องไปเสียภาษีอยู่ใช่ป่ะครับพี่
ก็ไม่มีหนังสือแจ้งครับแต่ว่าตอนวันที่เกิดเรื่องใหม่ๆทาง ผู้ช่วยสรรพากรครับท่านก็บอกว่าในส่วนภาษีที่ ยังค้างอยู่ท่านก็ต้องมาเสียตามหน้าที่บอกว่าอย่างนี้ครับ
อ้าวยังค้างอ่ะใช่ ยังค้างไม่เถียงไอ้ที่เสียไปแล้วก็ถือว่าจบไหม
ครับ คือ ค้างนี่ก็หมายความว่าที่เสียไปแล้วโดนโกงนั่นแหละครับ
ทีมงานต่อสรรพากรอำเภอโนนไทยได้ป่ะเนี่ย
ไอ้ที่อ๋อที่ค้างอยู่หมายถึงไอ้ที่เราโกงถูกโกงไปนะคือยอดค้างเหรอคะเขานับอย่างนั้นเหรอ
ครับครับครับ
ก็แสดงว่าเขานับเลยอะ
ครับผม
ฮะ
ที่เราจ่ายไปก็ไม่นับ
บางคนก็ 2ปีบางคนก็ 3
เขาไม่นับใช่
เขาหาว่าคุณค้าง
ปีประมาณนี้ครับ
ปัญหาคือเขาไม่นับเนี่ยถึงต้องหาทนายมาผมว่านะต้อง
เออ มันมองผิด ตีความไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ผมจะไปฟ้องศาลปกครอง
อืม
ว่าผมเสียภาษีไปแล้ว
การกระทำของเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่คุณทุจริตและวันนี้คุณยังจะมาประเมินภาษีให้ผมเสียอีก
อืม
มันก็เลยเกิดข้อพิพาทระหว่างผมชาวบ้านกับรัฐคือกรมสรรพากรจึงนำความมาฟ้องต่อศาลปกครองให้ศาลไต่สวนซิ
กรมสรรพากรเลยอะ
ว่ากรณีดังกล่าวนี้
ครับ ครับครับผม
ชาวบ้าน ยังต้องชดใช้อยู่ไหมผมว่าใช้สิทธิ์ทางศาลปกครองดีกว่าพี่มานะ
อ๋อครับครับผม
แล้ว ทางศาลปกครอง
ทำด้วยตัวเองได้เลยใช่ไหม
แล้วทางศาลปกครองเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ต้องใช้ทนายก็ได้
ทำด้วยตัวเองได้
แล้วเข้าชื่อกันสมมติ70รายนี่เข้าชื่อพร้อมกันแผ่นเดียวเลย
ค่ะ
แล้วก็เขียนคำฟ้องตามข้อเท็จจริงเลยว่าข้าพเจ้าผู้คนทั้ง
ครับ
มีอือฮึ
70คนนี้ดังต่อไปนี้นะครับถูกเจ้าหน้าที่รัฐคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ทำงานอยู่สรรพากรอำเภอนี้ นะครับเรียกประเมินภาษีพวกข้าพเจ้าทั้งหลายก็พากันไปชำระภาษี
ครับ
ที่สรรพากร
นะมันมีเอกสารอะไรบ้างแนบไปเรียบร้อยประกอบไปนะครับแล้วก็รวมแล้วความเสียเท่าไหร่ต่อมาเจ้าหน้าที่ภาษีคนนี้ทุจริต
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าทางสรรพากรอำเภอยังให้พวกข้าพเจ้ายังไปชำระภาษีอยู่
ครับครับผม
อืม
โดยอ้างว่าคุณต้องเสีย
ภาษีที่ค้างอยู่
ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง
ค่ะ
พี่มานะโทร
ครับครับ
1153หน่อยพี่1153เบอร์ของศาลปกครองนะพี่หารือศาลปกครองก่อน
ครับครับผมที่โคราชก็มีครับศาลปกครองครับ
และศาลปกครองก็อยู่โคราชใช่พี่ศาลปกครองอยู่ที่โคราชใช่ครับพี่ แล้วก็ถ้าไปเจอสภาทนายความของนครราชสีมาแล้วลองหารือเรื่องนี้ดูเขาน่าจะมีความแม่นยำมากกว่าที่ผมพูดอ่ะ
ครับครับครับผมครับ
แต่ว่าถ้าถามผมนะผมก็ถ้าเป็นตอนนี้มันเกิดข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านกับกรมสรรพากรแล้วถูกไหมพี่
อืม
เกิดข้อพิพาทว่า
ผมก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้ครับผม
เราเสียไปแล้ว คำว่าข้อพิพาทหมายความว่าเราเสียไปแล้วเจ้าหน้าที่คุณโกงแล้วจะมาให้เราเสียอีกแสดงว่าเฮ้ยอย่างนี้เราคิดว่าไม่เป็นธรรมกับเราถูกไหม
ครับ ครับ
เราจะเสียซ้ำเสียซ้อนทำไม
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่พี่ทั้งหมด70กว่าคนควรจะต้องทำนะพี่นะทำหนังสือขึ้นมาฉบับทำเป็นชีหางว่าวว่าผู้เสียหายทั้งหมดนี้ทั้ง70รายดังต่อไปนี้นะครับขอ
ครับ ครับ ครับ
ทราบ ว่าที่เราเสียภาษีไปแล้วจำนวนเท่านี้บาทนะครับให้กับนางสาวคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรนะครับตั้งแต่วันนี้เท่านี้ถึงเท่านี้เนี่ย นะครับ
ครับ
ทางประชาชนเรายังต้องเสียภาษีอีกหรือไม่ นะครับ
อืม
ครับครับครับ
ถ้าเขาตอบมาว่าคุณยังต้องเสีย อันนั้นแหละคุณก็ต้องบอกว่าเราไม่จ่ายเพราะว่าเราได้จ่ายไปแล้วนะครับพอมันเกิดการอุทธรณ์คำสั่งกันขึ้นมาปั๊บว่าคุณยังต้องจ่ายสมมติสรรพากรนนทไทยบอกคุณยังต้องจ่ายเราเอาคำสั่งของนนทไทยนั่นแหละครับเป็นเหตุที่จะนำไปการสู่การฟ้องครับพี่แต่ทั้งหมดต้องทำเป็นหนังสือก่อนนะทำหนังสือ
ครับ
ทำไปที่โนนไทยก่อน
ถามตอบรับกันมาก่อนใช่ครับ
ให้มีหลักฐานในการเจรจา
ใช่ต้องมีคำถามกันก่อนไม่อยู่ๆเราจะไปฟ้องเลยฟ้องเรื่องอะไรล่ะ ฟ้องเรื่องภาษีแล้วในหลักฐานล่ะ
มันไม่มี หลักฐาน
เพราะการฟ้องคดีต่อการฟ้องการนำคดีไปฟ้องศาลปกครองมันจะต้องผ่านการอุทธรณ์มาก่อนแ
ครับครับ
อืม
ปลว่า เราทำหนังสือไปบอกว่าเราจ่ายไปแล้ว
อ๋อครับ
เรายังจะต้องจ่ายอีกไหมถ้าเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับมาว่าต้องจ่ายเราก็บอกว่าเราจ่ายไปแล้วทำไมเราจะต้องจ่ายอีก
อืม
นะครับขอให้สรรพากรนี่ไปดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของคุณ ถูกไหม
แต่ผลักภาระมาให้เราเออ
ถ้าเขาบอกว่าไม่ละพวกคุณต้องจ่ายเราไม่ยอมรับแล้วทีนี้นำคดีไปฟ้องศาลปกครองเพื่อให้ศาลไต่สวนว่าเรายังจะต้องจ่ายไหม
ครับผมครับ
นั่นแหละครับพี่โอเคไหมพี่มานะ
ครับครับเดี๋ยวจะลองปรึกษากับทางทนายและทีมงานดูครับผม
ใช่แล้วก็เข้าชื่อบัญชีหางว่าวนะฟ้องศาลปกครองฟ้องออนไลน์ได้เลยนะไม่ยุ่งยากเลยนะแล้วอยู่ที่โคราชแล้วก็ง่าย
ได้ค่ะ
ครับครับผม
แล้วถ้ายิ่งมีสภาทนายความช่วยแนะนำตรงนี้ผมคิดว่ามันไปได้ง่ายเลยครับ
ครับผมครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อนข้อเท็จจริงปรากฏชัดว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ครับครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นว่าชาวบ้านต้องไปฟ้องคุณผู้หญิงคนนั้นเพื่อเอาเงินคืนถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าถ้าเขาให้เราไปฟ้องผู้หญิงคนนั้นเพื่อเอาเงินคืนก็แสดงว่าก็กรมก็ต้องเรียกจากเราไอ้ต้องจ่าย
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นในรูปแบบนี้ครับ
ถูกต้องสรรพากรไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
แล้ว คิดว่าโอกาสที่จะได้คืนก็คงจะยากครับ
ใช่
จริงค่ะแล้วเราจะต้องเสียเงินสองต่อเลยนะ
ใช่ ใช่
เสียเงินให้ผู้หญิงคนนั้นไปแล้วยังต้องไปเสียเงินให้สรรพากรอีกรอบหนึ่งอีกค่ะ
ครับ
เพราะมันภาระ
ครับ
ผมมาใช้สิทธิ์ทางศาลปกครองก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ชาวบ้านจ่ายแล้ว
ล้วน
แล้วทำไมจะต้องมาจ่ายอีกใน
ครับครับผม
ๆอืม
เมื่อ ก็เหมือนกับเอเป็นพนักงานธนาคาร
ค่ะ
พี่เอาเงินไปฝาก
ไปตั้งแต่จะไปฝากธนาคารเอเป็นคนรับฝากให้
เอาเงินไปถึงให้เอเรียบร้อยแล้วนะเอก็ทำเอกสารมานะครับโอเคนะถนอมเงินมาฝากเท่านี้บาทเพื่อก่อนส่งเงินให้เอ
เอรับมา ส่งให้พี่ อือฮึ
แล้วผมก็กลับไป
ค่ะ
เอไม่เอาเงินเข้าลิ้นชักอ่ะ
เอเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ใส่กระเป๋าส่วนตัว แล้วตกลง
ครับ
ความผิดของพี่ถนอมเหรอที่เอาเงินให้เอ
ธนาคารต้องรับผิดชอบกับผมไหม
จริงๆต้องรับผิดชอบสิคะ
ถ้าผมกับเอไปทำกันที่ร้านอาหารนะว่าไปอย่างหนึ่ง
ใช่นี่มาที่
ถูกไหม
ครับ
ธนาคารเลยนะ
อันนี้ธนาคารนี่
ครับผม
อันนี้ก็เช่นเดียวกับพี่เลยอ่ะ
บนที่ว่าการอำเภอโนนไทย
ครับครับ
ใช่ค่ะ
บนที่ว่าการอำเภอโนนไทยเจ้าพนักงานภาษีถูกไหมครับพี่มณะ
ครับผมถูกต้องครับผม
อืม
อ้าวแล้วยังจะให้ประชาชนมาเสียอันนี้ผมว่าต้องฟ้องศาลปกครองจริงๆด้วยแหละพี่นะก่อนจะฟ้องคุณผู้หญิงคนนั้นแล้วเผลอๆนะ
ครับ
คือถ้าฟ้องชนะก็แปลว่าเราไม่ต้องจ่ายเราก็ไม่ต้องเสียเงินความเสียที่เกิดขึ้นกับสรรพากรสรรพากรก็ต้องไปไล่เบี้ยเอากับคนของคุณ
อืม อืม จริงค่ะ
ครับครับอ๋อครับครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมปัญหาก็คือเขาต้องไปไล่เบี้ยกับคนของเขาเองเพราะเขาก็ทุจริตแล้วสรรพากรนี่มันมีกฎหมายละเมิด
ครับ
กฎหมายละเมิดปี2530ว่าด้วยการละเมิดคือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเมิดอ่ะเหมือนสมมติเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทำการละเมิดทำให้เกิดความเสียหาย
อืม
สรรพากรเรียกให้คุณจ่ายได้เลย
อืม
เรียกให้ชดใช้ความเสียหายนั้นได้เลย
ค่ะ
ถ้าไม่ชดใช้นำคดีไปฟ้องศาลยึดอายัดบังคับคดี
ค่ะ
แต่ชาวบ้านไม่สามารถใช้กฎหมายละเมิดที่จะบอกเฮ้ยคุณเอาตังค์ฉันคืนมา
อืม
ก็ต้องใช้ในการฟ้องทางแพ่ง
ค่ะ
ข้อหาฉ้อโกงโน่นนะ
ค่ะ
แล้วจะได้ไหมชาวบ้านถึงถาม
ครับ ครับครับ
ด่านนี้เอาเงินไปใช้หมดแล้วแหละ7 ล้าน
ถ้าได้มาเสร็จปั๊บก็ต้องไปเสียภาษีอีกแล้วในระหว่างนั้นก็มีเบี้ยปรับเพราะยังไม่ได้จ่าย
อืม ถูกเสียสายเงินสองรอบสามรอบนั้น
เห็นไหม ลองดูพี่มานะลองดูนะผมอาจจะพูดผิดหรือไม
ครับครับผมครับครับ
่คือทั้งหมดไม่ได้สรุปว่าสิ่งที่ผมพูดถูกนะแต่ว่าเป็นแนวทางว่า1 2 3 ไปช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เพื่อจะได้ไปถูกช่องทางแต่ช่องที่ถูกที่สุดก็คือศาลปกครองนั่นแหละครับได้ไม่ได้ศาลก็จะบอกว่าคดีนี้ฟ้องศาลปกครองได้หรือไม่
ครับผมครับ ครับผมครับ
ซึ่ง
ครับ
มองในมุมผมในฐานะที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครองมาก่อนนั้นเนี่ย
ครับผม
เป็นมาหลายปีนะ
โอ้ครับผมครับ ครับครับผม
ผมว่า
มีโอกาส
คนที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองได้หนึ่งต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
ค่ะ
และต้องฟ้องเสียภายในอายุความ
ค่ะ
นะครับและต้องผ่านกระบวนการก็คือการอุทธรณ์มาก่อนแล้วแล้วก็
เพราะฉะนั้น
ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไปฟ้องใช่
ดำเนินการทำหนังสือไปที่กรมสรรพากรก่อนเลยนะคะ
ครับ
โอเค
สรรพากร
ผมครับ
นะพี่มานะนะ
นนไทยเนาะ
ครับครับเดี๋ยวจะ
แล้วรายงาน
ค่ะพี่
ปรึกษากับทีมงาน
ความคืบหน้าด้วยนะให้ลูกชายแจ้งความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะนะเดี๋ยวจะได้ตามให้นะ
ครับครับผมแจ้งทางไลน์ของท่านกาสินครับ
แล้วเรื่องนี้นะ
ครับผม
แล้วผมว่าเรื่องนี้นะ <coughs> ควรจะร้องเรียนไปถึงสำนักนายกหน่อยนะ
อืม
เพื่อเกิดการสั่งการว่าเฮ้ยทำไมต้องไปเอากับชาวบ้านอีก
ครับ
จริงไหม
อืมค่ะ
นโยบายต้องลงมานะไม่ใช่ปล่อยท้องที่ก็ทำอย่างเดียวนะครับโอเคครับพี่มานะครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับท่านอาจารย์และคุณเอครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่มานะ
ครับขอนิดนึงครับรายการของท่านนี่ขอชื่นชมครับมีประโยชน์ต่อประชาชนโดยส่วนรวมเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม
พูดถึงศาลปกครองนี้ ครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่
ครับพี่มานะครับ
สำหรับกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม